ข่าวใหญ่สะเทือนวงการเกมเมอร์ครับทุกคน ตอนนี้ครับ NVIDIA นะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาครับก็คือ GeForce Now RTX 3080 นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า GeForce Now คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นพูดง่ายๆ ก็คือจะเป็น cloud นะที่ให้เราสามารถที่จะเช่าพวกการ์ดจอตัวแรงๆได้นะครับผมโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีการ์ดจอตัวแรงๆนั้นนะครับ เราก็สามารถเช่าผ่าน cloud แล้วให้ cloud มันประมวลผลเล่นเกมต่างๆ และประมวลผลกลับมาที่เครื่องเราโดยตรงเลยนะครับผม โอ้โห ถือว่าล้ำนะ ล้ำเป็นอีกยุคหนึ่งของการเล่นเกมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อการ์ดจอแพงๆนะครับ โดยราคาของมันเนี่ยในมุมผมมองว่าถูกนะ ไม่แพงเลย ซึ่งตอนนี้ครับที่เป็นปัญหาคือเขารองรับแค่ในโซนของอเมริกาเหนือกับโซนยุโรปเท่านั้นนะครับ ยังไม่รองรับในประเทศไทยน่าเสียดายมากเลยนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการแอบมุดไปลองดูนะครับว่า Product พวกนี้มันโอเคไหมนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันนะครับ โดยตอนนี้นะมีเกมที่รองรับนะเจ้าตัวนี้ไปมากกว่า 1,000 เกมบวกบวกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่ก็จะเป็นเกมตัวอย่างนะที่เขารองรับระบบแล้วนะครับผม แล้วนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของเกมฟรีด้วยนะ ซึ่งมันสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าเราจะใช้เป็น Membership แบบไหน ซึ่งวิธีการใช้งานง่ายมากเลยครับ แค่สมัครบัญชี Account นะฮะโหลดแอปของเขามาครับ แล้วก็เล่นผ่านแอปของเขาได้เลย เรียกว่าโปรแกรมแล้วกันเนาะ <laughs> มันเรียกเป็นแอปไปได้ และจุดเด่นอีกอย่างที่ผมชอบนะครับ ชอบมากๆเลยดูดูครับ รองรับทั้งระบบ Windows นะครับผมของ Mac ด้วยนะ Android TV ก็ได้ Chrome ก็ได้ครับ Android ก็ได้ Safari ได้ครับ Edge ได้แล้วก็ LG TV โอ้โหทุกคนดูมันเล่นในมือถือได้ ทุกคนเราจะเล่นเกมเกมแบบกราฟิกดีๆ ในมือถือได้อะ <laughs> ซึ่งผมก็ไปดูรีวิวของฝรั่งมาแล้วครับฝรั่งก็เล่นผ่านมือถือให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ หลังจากโหลดเสร็จนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับผมหน้าตาประมาณนี้เลยก็เรียกว่าเป็นเหมือน store เกมเกมหนึ่งเลยเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะเราเล่นเป็นแบบฟรีอยู่นะฮะมันมี Membership หลายแบบครับ ซึ่งแบบฟรีพูดง่ายๆเขาเปิดใจให้เราทดลองใช้ก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ เขาแบบเอ้ย มันจะใช้งานได้จริงเหรอ มันจะดีลง delay ไหมอะไรแบบนี้ครับ เขาก็กลัวในเรื่องนี้กัน เขาก็เลยมีเป็น Account แบบฟรีให้เราก่อนด้วยนะครับ โอเค ในเรื่องของ Membership นะตอนนี้ผมด้วยความที่เรามุดมานะครับมันก็เลยยัง <laughs> บางทีมันจะรวนบ้างอะไรบ้างนะ มันไม่ขึ้นมาให้เราดูเขาก็จะมีตั้งแต่แบบฟรีครับ แล้วก็ เสียเงินกับเสียเงินอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ3เลเวลเท่าที่ผมจำได้นะ ก็ราคารวมๆก็ประมาณหลักไม่กี่ร้อยเองนะครับ ตอนนั้นผมดูจากเพจเพจหนึ่งเขาบอกว่าประมาณ 660 บาท ซึ่งไม่แพงเลยครับ660 บาทต่อเดือน เรามาดูข้างในตัวแอปพลิเคชันกันดีกว่า นี่คือแอปพลิเคชันหน้าตาของเขานะ อันนี้เราสมัครแบบฟรีอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับด้วยการที่สมัครแบบฟรีฮะก็จะมีในเรื่องของตัวตรงนี้ครับจะเป็น Free to Play ฮะก็จะเป็นเกมฟรีๆทั้งหลายแหล่นะฮะที่สามารถเล่นได้ฮะเราไม่จำเป็นที่ต้องโหลดเลยฮะไม่ต้องมีบนเครื่องนะครับไม่ต้องมีไม่ต้องโหลดฮะอยากเล่นเกมไหนจิ้มเข้าไปครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นเกมให้ดูแล้วกันผมลองทดสอบมาแล้ว2เกมนะเกมแรกจะเป็นเกมนี้ครับ Curse Pale เนี่ยผมไม่แน่ใจอ่านออกเสียงประมาณนี้ถูกหรือเปล่านะฮะซึ่งผมก็มักจะใช้เกมนี้ลองแล้วพวกภาพสวยๆนะและเกมหนึ่งที่ผมทดลองนะครับก็จะเป็นเกม Apex Legends ฮะแล้วก็เกม Fortnite นะครับผมเดี๋ยวเราไปอธิบายในตัวเกมแต่ละอันกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม และในตอนนี้นะภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นะก็คือเกม Curse Spell นะที่เล่นผ่านตัว NVIDIA Now นะครับผมไม่ได้โหลดจากเครื่องแต่อย่างใดนะครับในเมื่อเรามีการ์ดจอที่ดีแล้วนะฮะเราก็ต้องปรับทุกอย่างให้สุดนะฮะใช้การ์ดจอให้คุ้มที่สุดเต็ม frame rate เอาให้เต็มที่ครับ VSync เปิดให้หมดฮะ เดี๋ยวจะเสียของก็ได้และสิ่งที่เราต้องการจะทดสอบนะครับในเกมนี้ก็คือในเรื่องของการตอบสนองนะครับว่าการเล่นผ่าน cloud เนี่ยมันจะตอบสนองได้เร็วเพียงพอหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นผ่านตัวการต่อสู้กับ AI นะครับเป็นแบบ PVP กับ AI นะครับผมมาดูกันว่าผลที่ได้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ตัวเกมแล้วนะครับโหลดเข้าเกมแล้วผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวละครผมมันถึงแก้ผ้าได้นะครับปกติมันไม่แก้ผ้านะฮะอันนี้จะเป็นการเล่นแบบควบคุมนะครับผ่านคอมแล้วก็ cloud นะผมจะพูดยังไงดีก็คือใช้ผ่าน cloud ด้วยตัว NVIDIA Now นะครับผมถามว่า delay ไหมด้วยการที่เรามุดนะครับแล้วมันยังไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ที่รับรองในโซนเอเชียนะครับความ delay ของเจ้าตัวเกมนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.25 วิถึง 0.5 วินาทีครับซึ่งสำหรับคนที่เล่นเกมแบบไม่ได้คิดจะจริงจังมากหรือไม่ใช่เกมแนวประเภทโซเนี่ยบอกเลยว่าเล่นได้อย่างสบายไม่ได้รู้สึกหน่วงอะไรมากมายนะแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นแบบจริงจัง gaming นะฮะหรือเล่นเกมแนวโซนะฮะจะรู้สึกได้ทันทีครับว่าเอ้ยมันมีความหน่วงหน่อยๆเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เรามุดมานะครับยังไม่ได้มีโซนเอเชียนะครับมันก็เลยจะมีความหน่วงความ delay อยู่บ้างนะครับในส่วนนี้ผมไปดูตรงที่รีวิวของทางต่างประเทศนะเขาบอกว่าแทบไม่รู้สึกหรือบอกเลยว่าไม่รู้สึกถึงการ delay เลยซึ่งผมเชื่อนะเพราะอันนี้ขนาดที่ผมมุดมาเนี่ยแล้วผมอยู่ไทยเนี่ยไปเล่นของยุโรปเนี่ยมันยังเล่นได้นะไปเล่นของ US มันยังเล่นได้และหน่วงแค่นิดเดียวอ่ะหน่วงนิดเดียวมากๆเหมือนเราอารมณ์เราเล่นเกมมุดเซิร์ฟอ่ะ มุดเซิร์ฟไปเล่นของเซิร์ฟต่างประเทศอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดมีของเอเชียเมื่อไหร่ผมคิดว่านะน่าจะเป็นเหมือนแบบที่ฝรั่งเขารีวิวเลยก็คือไม่รู้สึก delay เลยนะครับผม และตอนนี้น่าจะเป็นการทดสอบในโหมด PVP อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อดูในเรื่องของการตอบสนองนะครับกับ AI อีกเหมือนกันนะครับผม ซึ่งตานี้เราก็เล่นได้อย่างเรียกว่าแทบไม่ได้รู้สึกว่ามัน delay อะไรมากเลยนะ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่ามันตอบสนองประมาณไหนเรากดไปแล้วมันหน่วงนิดๆ ซึ่งมันหน่วงเสมอต้นเสมอปลาย มันก็เลยไม่ได้รู้สึก delay แต่ถ้าเกิดมันหน่วงแบบเวียงๆ อันนี้เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน delay แบบชัดเจนฮะ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟของไทยจริงๆ คิดว่าน่าจะไม่ delay ครับ และอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าฝรั่งที่เขาพูดว่าไม่รู้สึกถึงการ delay นั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฮะเรามีอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่าเป็น 5G แล้วนะครับเขาเคลมกันมาว่าสามารถใช้เพื่อให้เรียกว่าคุณหมอเนี่ยไม่ว่าอยู่ตรงไหนของประเทศก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อทำการผ่าตัดคนได้ทั่วโลกอ่ะผมก็เลยเชื่อว่าถ้าเกิดเราใช้ 5G นะแล้วเราเล่นแบบที่มันรองรับของคนไทยจริงๆอ่ะมันจะ delay น้อยกว่านี้นะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบกับการเล่นเกมนอกจาก PVP แล้วอ่ะไปลองสู้กับ PVE ดูบ้างนะครับว่าสู้กับมอนเนี่ยมันจะสู้ไหวไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมด PVE นะฮะที่สู้กับมอนนะครับผมซึ่งมอนก็มีอยู่หลายตัวนะแต่ผมบอกเลยว่าความรู้สึก feeling ในการเล่นนะฮะเราไม่รู้สึกเลยนะครับว่าเราเล่นผ่าน cloud นะครับเพราะผมเคยลองโหลดเกมนี้มาเล่นจากคอมแล้วนะฮะให้ความรู้สึกเดียวกันเลยอ่ะถ้าเกิดเราไม่ดึงสติแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเกมผ่าน cloud นะเราก็ไม่รู้เลยครับว่ามันเป็นเกมผ่าน cloud ในเรื่องของการ delay อย่างที่ผมบอกครับมัน delay แบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับมันไม่ได้ delay แบบหน่วงไปหน่วงมาอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับเน็ตของเราด้วยนะครับบังเอิญว่าเน็ตผมเสถียรครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ delay ขนาดนั้นนะครับบางทีอาจจะมีการที่เราหันจอแล้วมึนๆงงๆบ้างนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะเพราะว่าด้วยความที่มัน delay อยู่นิดๆนะฮะมันเราเลยอาจจะคุมได้ไม่ดีฮะแต่พอเราชินไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเล่นเกมแนว Souls ผมบอกเลยว่าน่าจะมีปัญหาได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะตัดเรื่องของการ delay ออกไปแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการมุดถ้าเกิดเราเล่นเป็นของเซิร์ฟเอเชียจริงๆก็คิดว่าน่าจะไม่ delay เราจะตัดเรื่องการพูดถึง delay ไปเลยแล้วกันนะฮะภาพชัดมากครับชัดกว่านี้มีอีกไหมทุกคนดูสิดูภาพตรงนี้คิดว่ามันเป็นการเล่นผ่าน cloud จริงๆเหรอฮะภาพชัดภาพละเอียดฮะแล้วก็ไหลลื่นไหลลื่นมากๆทุกคนดูได้เลยว่ามันไหลลื่นจริงๆนะครับไม่ได้รู้สึกกระตุกไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นเลยนะครับผมเคยเล่นเกมผ่าน cloud มาบ้างนะในโปรแกรมอื่นๆเราจะรู้สึกถึงความกระตุกได้อย่างชัดเจนบ้างนะครับว่าเน็ตมันเหวี่ยงเน็ตมันไม่เสถียรนะแต่สำหรับเจ้า NVIDIA Now เนี่ยผมไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับผมเล่นได้แบบเพลินมากๆนะครับ บางคนอาจจะสงสัยครับเฮ้ยเราจ่ายรายเดือนไปแล้วเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าเกมอีกหรือเปล่านะครับก็คืออย่างที่บอกว่ารายเดือนนี้เป็นค่าตัวของการ์ดจอเพียงอย่างเดียวนะครับผมอย่างถ้าเกิดเราจะมาเล่น Apex Legends เนี่ยฮะเราก็จะต้องล็อกอิน ID ของเราครับซึ่งเขาก็มีให้เลือกครับว่าเราจะล็อกผ่าน Steam หรือว่าจะล็อกผ่าน Origin ฮะซึ่งผมเลือกล็อกผ่าน Origin นะครับผมแล้วก็กรอก ID ของเราไปให้เรียบร้อยนะครับด้วยชื่อของ NVIDIA นะผมก็เลยรู้สึกสบายใจในการที่เราจะกรอกข้อมูลส่วนนี้เข้าไปให้กับตัวเขานะครับรู้สึกปลอดภัยกว่านะครับปลอดภัยกว่าเรียกว่าค่ายที่เป็น No Name เนอะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเกมของ Apex Legends แล้วนะครับเป็นไงถ้าเกิดผมไม่บอกเนี่ยบางคนอาจจะหาว่าผมโม้นะฮะแล้วก็เล่นเกมนี้นะผ่านคอมปกติโดยไม่ได้ผ่าน cloud แต่ความจริงแล้วเราเล่นผ่าน cloud จริงๆนะครับเนี่ยดู <laughs> ภาพดินะฮะโอ้โหไม่บอกเนี่ยใครจะไปรู้ฮะ และนี่ก็คือหน้าตาของเกม Apex Legends นะฮะโดยเล่นผ่าน NVIDIA Now นะครับผมก็เรียกว่า แม่ พูดตามตรงนะรู้สึกเหมือนว่าเราเล่นผ่านเครื่องคอมปกติเลยจริงๆนะและพอเราเข้ามาในเกมแล้วสิ่งแรกที่เราขาดไม่ได้ต้องทำนะฮะกับการที่เราจ่ายค่าตัวโอวงเล็บเรายังไม่ได้จ่ายเราเล่นฟรีเราแค่มาทดสอบนะฮะเปิดทุกอย่างให้สุดครับอันไหนเปิดสุดได้เปิดเสียเอาให้เต็มที่ครับผม กดกันเข้าไปกดกันเข้าไปอันไหนไม่เต็มเนี่ยไม่คุ้มค่าตัวนะฮะถึงแม้ว่าเราจะใช้เป็น Account ฟรีก็ตาม และโหมดแรกนะฮะที่ผมจะทำการทดสอบก็คือโหมด Firing Rank นะครับผมพอเราเข้าเกมมาได้นะฮะสิ่งแรกที่เราเลือกจะทำก็คือการมาเช็คนะครับมาเช็คการประมวลผลในเครื่องนะครับผมว่าตอนนี้การประมวลผลมันเป็นยังไงนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นครับ CPU อยู่ที่ประมาณ 20-30% นะครับการ์ดจออยู่ที่ ประมาณ 30-40% อย่างที่ทุกคนเห็นฮะก็คือไม่ได้ใช้งานเต็มที่นะฮะทั้งที่เราปรับภาพได้สวยนะฮะแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับเกมนี้นะที่ผมทดลองก็คือเราไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับเราเคลื่อนเมาส์ได้นะครับขยับซ้ายขวาได้นะแต่เราเดินไม่ได้นะฮะเราก็เลยโอเคเดี๋ยวเราออกมาลองโหมดอื่นแล้วกันนะครับ โหมดต่อไปที่ผมจะลองนะฮะก็คือโหมดของ Training นะครับผมในเมื่อเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีปัญหาเรื่องของการเดินงั้นเรามาลองโหมด Training ดูก่อนแล้วกันฮะจะได้ไม่เป็นปัญหากับเพื่อนพ้องนะครับปัญหาเดียวกันครับที่เจอตอนนี้ก็คือเราไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะเราก็เลยมาลองอีกโหมดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโหมด Trio นะครับโหมดเล่น3คนฮะ Storm Point เล่นกันไปเลย ซึ่งพอเริ่มเกมมาก็เรียกว่าเหมือนปกติเลยฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแม้แต่น้อยเหมือนกับการที่เราเล่นเกม Apex นะครับจากในเครื่องของเราปกติเลย ตอนนี้ก็เป็นการเลือกตัวนะฮะเราก็พยายามเลือกตัวที่ใช้เทคนิคน้อยๆแล้วกันนะครับ ปกติผมจะชอบเล่น Pathfinder นะฮะ แต่ว่าอย่าหาทำเลยครับ ด้วยความที่เรามุดมาเนาะ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้เล่นนานนะครับ มันก็มีระบบใหม่เพิ่มเข้ามา เราก็อาจจะมึนๆงงๆบ้าง เราไปดูในตัวเกมเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมทุกคนเห็นนะครับว่าทุกอย่างจะดูมีความเป็นปกติมากเลยครับ เหมือนกับการที่เราเล่นเกมผ่านเครื่องนะครับ แต่ปัญหาเดิมครับก็คือการเดินไม่ได้ ผมคิดว่าอาจจะเป็นบั๊กในการเข้าเล่นครั้งนี้ของผมนะครับ แต่ว่าการที่เราจะรีเกมเพื่อเข้ามาใหม่นั้นมันไม่ง่ายครับ เพราะว่าการที่เราใช้ Account แบบฟรีนะครับผมมันจะต้องต่อคิวนะซึ่งใช้เวลานานพอสมควรนะฮะขึ้นอยู่กับเกมที่เราเข้าไปเล่นนะครับ บางเกมอาจจะใช้เวลา 15 นาที หรือบางเกมอาจจะใช้เวลาถึง 40 นาทีในการต่อคิวนะ เพราะว่าคิวอาจจะอยู่ประมาณ 80 ถึง 150 เลยนะครับผม โอ้โห เรียกว่ายาวนานนะผมก็เลยไม่ได้รีตัวเกมนี้นะครับ เพราะไม่อยากต่อคิวนานฮะ แล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นบั๊กที่ตัวเกมนี้หรือเปล่าฮะ ก็เลยเอาละวะ ลองอีกสักหนึ่งเกมครับ เพื่อให้มันรู้กันไปฮะ เกมที่ผมลองต่อไปก็คือเกม Fortnite นะครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงอยากจะรู้ระบบของเจ้าโปรแกรมนี้แล้วนะครับ ว่ามันทำงานยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มาในหน้า Store นะฮะ เราเลือกเป็นเกม Fortnite พอเรากด Play นะฮะ เราก็ต้องมาเปลี่ยน VPN ของเราก่อนนะครับ กด Connect ครับ พอเรากด Connect มาครับ โดยเกม Fortnite มันจะพิเศษหน่อยนะ เพราะว่ามันมีหลายหลาย Account ครับ ก็ให้เลือกเชื่อมไปแล้วแต่ว่าเราจะเชื่อมบัญชีไหนนะครับ พอเราเชื่อมเสร็จนะฮะ ก็กากบาททิ้งไปครับ แล้วก็กดเข้ามาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าลืมใส่ VPN ก่อนนะสำหรับใครอยากจะลองมุดมาดูนะครับ หลังจากใส่ VPN แล้วฮะมันก็จะทำการทดสอบอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ผ่านคอมผ่านเน็ตนะครับผ่าน ISP นะฮะแล้วก็ไปที่เจ้าตัวเครื่องนั้นนะครับ พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะมันก็จะเตือนขึ้นมาว่าเน็ตของเรานั้นมีปัญหานะฮะไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามันไม่ใช่โซนรองรับนะ เราหาทำ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือกด continue anywhere ไปเลยนะครับ ตัวเกมก็จะโหลดเข้าหน้าเล่นเกมนะครับ และปัญหาอย่างสุดท้ายที่เราเจอฮะ <laughs> นี่คือคิวครับคิว188คิว ซึ่งผมต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงอะประมาณ 40 นาทีครับผมก็รอไป แต่พอรอไปรอมาแล้วนะครับ เราทิ้งเอาไว้ก็ไปหาอะไรทำกลับมาอีกทีก็คือเกมเด้งไปแล้ว อาจจะเข้าเกมแล้วไม่ได้ทำอะไรไว้นานเกินนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นปัญหาในเรื่องของ Account ฟรีนะฮะ ถ้าเกิดเป็น Account ที่เสียตังค์นะ จะไม่ต้องต่อคิวอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เข้าเล่นได้อย่างสะดวกสบาย เขาเคลมว่าใช้เวลาน้อยกว่า 10 วินะฮะในการเข้าเกมนะ ถือว่าเคลมได้ดีครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว NVIDIA Now นะครับผมก็เป็นเทคโนโลยีที่ผมว่ามันจะมาเปลี่ยนแปลงโลกของการเล่นเกมของเราครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผมเราจะไม่จำเป็นต้องมีการ์ดจอแรงๆแล้วนะครับผมแล้วก็จ่ายค่ารายเดือนเอาครับก็ลองไปคำนวณดูครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าครับในระยะยาวเราจ่ายไปเนี่ยแล้วนอกจากในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของราคานะเราต้องมองในเรื่องของความเสื่อมของอุปกรณ์นะแล้วก็ยิ่งระยะเวลามันยิ่งยาวนานนะมันก็จะมีตัวใหม่ๆเข้ามานะก็ลองไปคำนวณกันเอาเองนะครับว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับส่วนตัวผมรู้สึก happy นะแล้วก็ชอบในเรื่องของความสะดวกสบายที่เล่นได้ทั้งคอมทั้งมือถือนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสรุปคร่าวๆนะของเจ้าโปรแกรมนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบยังไงก็รอติดตามนะถ้าเกิดมันมีรองรับของโซนเอเชียเมื่อไหร่ทุกคนชาวไทยก็คงได้ดีใจกันแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะใครกด Subscribe แล้วไม่ได้กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย